อัตราการเผาไหม้ shiba inu ยังคงเพิ่มสูงขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากการเปิดตัว SHIB Visa การเปิดตัวบัตร Shiba Burn Visa ของ Shiba Inu Foundation เป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะช่วยเป็นเชื้อเพลิงหลักของชุมชน ซึ่งทำให้อัตราการ burn เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านชิบะในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตามข้อมูลจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการเผาเหรียญ shiba inu ได้พบเห็นอัตราการเผาเหรียญเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่บัญชี Twitter ของชิบะเบิร์นได้ประกาศเกี่ยวกับบัตร Shiba Burn Visa ที่เปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ซึ่งจะเผาโทเค็นจำนวนเล็กน้อยทุกครั้งที่มีการชำระเงินผ่านบัตรการเผาเหรียญอย่างต่อเนื่องสำหรับ shiba inu ถือเป็นข่าวดีอย่างมากสำหรับนักลงทุนที่ถือครองโทเค็นและถือเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุด รวมทั้งมีประสิทธิภาพมากที่สุดบนเครือข่ายของชิบะ ชุมชน shiba inu ต่อสู้อย่างดุเดือดเพื่อไต่เต้าขึ้นสู่โทเค็นชั้นนำในตลาด แม้ว่าชุมชนจะช่วยกันผลักดันอย่างสุดกำลังเพื่อผลักดันให้โทเค็นกลับเข้าสู่ตลาดสีเขียว แต่น่าเสียดายที่นักลงทุนเหรียญมีมต้องเผชิญกับแรงกดดันการเทขายอย่างมหาศาล และส่งให้โทเค็นกลับคืนสู่มูลค่าที่ต่ำมากในทันทีและในปัจจุบันราคาของเหรียญ shiba inu ซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดสาม มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ ทางเรายังคงมองว่าเส้นแนวรับที่สำคัญของ shiba inu นั้นอยู่ที่ เก้าพัน มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด หก ตัว และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ